ค่ะ
ต่อกันเลยนะคุณก้อยนะ
ไปดูประเด็นต่อไปคุณผู้ชมนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็ขอความร่วมมือนะคะจากทุกฝักทุกฝ่ายเลยนะว่านะคะให้ความร่วมมือกับการประชุมเอเปกที่จะเกิดขึ้นในบ้านเราแต่ว่าก็มีกลุ่มนักเคลื่อนไหวเครือข่ายกลุ่มเคลื่อนไหวอีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่ออกมาแสดงจุดยืนนะโดยเฉพาะกลุ่มราษฎรหยุดเอเปก 2022 นี่แหละค่ะปรากฏว่าเขาก็รวมกลุ่มกันนะคุณผู้ชมเดินทางไปยื่นหนังสือถึง 5 สถานทูตสถานเอกอัครราชทูตแคนาดา ออสเตรเลีย ฝรั่งเศส นิวซีแลนด์ อเมริกา ประจำประเทศไทย เพื่ออะไรคะ เพื่อไปสื่อสารถึงผู้นำที่จะเข้ามาเข้าร่วมการประชุมที่บ้านเรานั่นเองนะคะ บรรยากาศเนี่ยช่วงเวลาประมาณ 10 โมงเช้าที่ผ่านมา ที่อาคารอับดุลราฮิเพชรนะคะ สถานทูตแคนาดา ประจำประเทศไทยปรากฏว่าตัวแทนกลุ่มนี้ก็เดินทางมายื่นหนังสือนะคะไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาม.ธรรมศาสตร์แล้วก็ตัวแทนนักกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นนางสาวธนพรวิจันทร์หรือว่าไหมแกนนำเครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิประชาชน คุณณัฐชิตนะคะณัฐนิตดวงมุสิตหรือว่าใบปอ คุณเนติพรเสน่ห์สังคมคุณหนอนบุ้งผู้ต้องหาคดีอาญามาตรา 112แล้วก็มีนะคะคุณเติร์ดอดีตโฆษกกลุ่ม V Volunteer มาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยมาแสดงจุดยืนในครั้งนี้นะคะ จากนั้นค่ะ 10 โมงครึ่งตัวแทนนักกิจกรรมเขาก็เลยไปร่วมยื่นหนังสือถึงตัวแทนสถานทูตแคนาดาท่ามกลางเจ้าหน้าที่ตำรวจจำนวนมากนะคะไม่ว่าจะเป็นตำรวจสันติบาลตำรวจในพื้นที่ที่เขามาเฝ้าสังเกตการณ์นอกจากนี้ยังมีตำรวจนอกเครื่องแบบนะคะที่สวมแจ็คเก็ตสีดำนะคะยืนรวมกลุ่มกัน นะคะถ่ายภาพ หลังจากนั้นค่ะถัดมานะคะกลุ่มราษฎรหยุดเอเปก 2022 ก็ขึ้นรถกระบะเดินทางต่อไปยังสถานทูตออสเตรเลียประจำประเทศไทย นอกจากนี้นะ 14 นาฬิการะหว่างที่รายการข่าวของเรากำลังถ่ายทอดสดอยู่นะคะ ทุกคนเนี่ยเขาก็ไปยื่นหนังสือทั้ง 5 สถานทูต นะคะก็บอกว่าจะมีการอ่านแถลงการเกี่ยวกับการจัดการประชุมเอเปกแล้วก็ประเด็นต่างๆที่กลุ่มนี้เนี่ยเขาอยากจะสื่อสารไปถึงผู้นำประเทศต่างๆที่มาร่วมการประชุมพร้อมทั้งแถลงข่าวเรื่องกิจกรรมในครั้งที่จะเกิดขึ้นต่อไปด้วยนะคะนี่คือความเคลื่อนไหวของกลุ่มราษฎรหยุดเอเปก 2022 เดี๋ยวไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนนะคะที่กลุ่มนี้นะคะเขาอยากจะส่งสารไปถึงผู้นำที่จะมาเข้าร่วมการประชุมค่ะ
ใช้สปายแวร์ในการใช้เครื่องมือสื่อสาร การแอบติดอุปกรณ์ GPS ในรถยนต์ส่วนบุคคล เพื่อสอดส่องข้อมูลส่วนตัว ดักจับสัญญาณและติดตามความเคลื่อนไหวของประชาชนในทุกย่างก้าว ดังนั้นเราจึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในฐานะตัวแทนประเทศที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย จะมีการพิจารณาถึงการละเมิดสิทธิมนุษยชนจากรัฐบาลไทยดังที่กล่าวมาในจดหมายฉบับนี้ เพราะเราเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าการประชุมเอเปกไม่ควรเป็นเวทีในการสร้างความชอบธรรมให้กับผู้ที่ได้อำนาจมาจากกระบอกปืนไม่ใช่อาณัติของประชาชน ด้วยความเคารพ และหวังเป็นอย่างยิ่งประชาชนชาวไทย
ภาพที่เห็นที่คุณผู้ชมได้ดูนะคะเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะเป็นกลุ่มแกนนำนะคะของกลุ่มราษฎรหยุดเอเปก 2022 นะคะที่เขาก็อ่านแถลงการณ์บางช่วงบางตอนที่สถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาค่ะ
นะคะก็เป็นความเคลื่อนไหวนะคะของทางกลุ่มนี้นะคะ
ค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะคะสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ คุณเฉลิมสวัสดีค่ะแล้วก็เมื่อกี้เห็น มีท่านบอกว่าอยู่ดูรับชมจาก LA
LA 101บ่คะหรือว่าแมนหรือลอสแองเจลิสค่ะ
ค่ะ ท่านผู้ชมของเราน่ารักนะคะแล้วก็
ค่ะ
จากอเมริการับชมตลอดเลยนะคะขอบพระคุณมากน่ารักมากๆเลยนะคะ ไม่ขัดจังหวะไม่ขัดจังหวะต่อกันเลยนะ
ค่ะ
ฝั่งของคุณดอนปรมัตถ์วินัยนะคะที่ทำเนียบรัฐบาลท่านรองนายกรัฐมนตรีในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศก็พูดถึงให้สัมภาษณ์ก่อนประชุมครม.ถึงความพร้อม ในความร่วมมือทางเศรษฐกิจในเอเชียแปซิฟิกนะคะท่านก็บอกว่าเราก็เตรียมการพร้อมแล้วนะแต่ว่าก็ต้องดูเรื่องรอบตัวด้วยนะคะแล้วก็อยากเห็นการประชุมเอเปกในไทยมีความสงบเหมือนกับที่พนมเปญแล้วก็ในเวทีเอเปกก็จะพูดคุยต่อเนื่องหลังจากการประชุมผู้นำอาเซียนด้วยนะคะ ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยถามว่าได้เตรียมพร้อมรับมือกับกลุ่มชุมนุมกลุ่มต่างๆในระหว่างการประชุมอย่างไร ท่านดอนท่านบอกว่าหวังว่าจะไม่เป็นอย่างนั้นและสิ่งที่เราเห็นที่พนมเปญถือเป็นตัวอย่างที่ดีก็อยากเห็นว่าให้เกิดในบ้านเราไงเพราะว่าเดี๋ยวจะสะท้อนเป็นข่าวไปทั่วโลกด้วยเดี๋ยวไปฟังเสียงกันค่ะ
ไทยเนี่ยมันไม่เหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้นในพนมเปญ นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็อยากเห็น ในเมืองไทยเนี่ย ระหว่างที่มีเอเปกหรือก่อนมีเอเปกก็ตามมันจะเป็นอย่างที่พนมเปญเป็นนะครับ
ท่านลองเป็นห่วงเรื่องการชุมนุมที่จะเกิดขึ้นในช่วงของเอเปกใช่ไหมคะ
ก็หวังว่าไม่เป็น เรื่องนั้นนะฮะแต่ว่า สิ่งที่เราเห็นในพนมเปญเป็นตัวอย่างที่ดี นะฮะเราก็อยากเห็น สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นในบ้านเมืองเราโดยเฉพาะมันก็จะสะท้อนเป็นข่าวไปทั่วโลกเพราะตอนที่อยู่พนมเปญเนี่ยข่าวมันออกมาเยอะแยะไปหมดเกี่ยวกับเมืองไทยนะฮะ ซึ่ง หลายคนก็ถามว่าทำไมมันมีเหตุการณ์แบบนี้ นะฮะบางคนก็ถามบอกว่าที่เราอยู่ในพนมเปญที่เราประชุมกันอยู่เนี่ย มันดีนะอยากจะเห็น ประเทศไทยเป็นอย่างนั้นอันนี้หมายถึงว่าประเทศที่ เขาไปประชุมอาเซียนแล้วก็จะมาต่อที่เรานะฮะ นะอย่างนี้เป็นต้นอันนี้เราก็ถ้าจะถามว่าเป็นห่วงอะไรก็เป็นห่วงเรื่องนี้
มั่นใจว่าไม่ซ้ำรอยการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนเมื่อครั้งอดีตใช่ไหมคะท่าน
นะ อะไรนะฮะ
มั่นใจว่าจะไม่ซ้ำรอยความวุ่นวายอย่างเหตุการณ์ประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนเมื่อครั้งก่อนใช่ไหมคะท่าน
ผู้นำอาเซียนเมื่อครั้งก่อนคือที่ไหน
ที่พัทยาค่ะ ที่พัทยา
โอ้มันคนละยุคกันมาแล้วนะฮะถ้ามันเป็นอีกเนี่ยผมว่าประเทศไทยต้องพิจารณาตัวเองใหม่แล้วล่ะนะคือคนไทยด้วยนะฮะ ต้องเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้น เรื่องคนละยุคไปแล้วเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย ต้องดูอนาคตของเราพวกเราทุกคนเพราะจะถูกกระทบ
ท่านต้องเน้นย้ำเจ้าหน้าที่ที่ดูแลรักษาความสงบให้เพิ่มกำลังมากขึ้นไหมคะ
ไม่ใช่ เรื่องของเจ้าหน้าที่เพราะเจ้าหน้าที่ก็อยู่เฉยๆแหละนะฮะเหมือนอย่างพนมเปญเนี่ยนะฮะความเงียบสงบเนี่ยเราก็เห็นเจ้าหน้าที่เขาก็ยืนยามอยู่เฉยๆแล้วก็ในส่วนที่เป็นหน่วยเป็นกำลังเขาก็ยืนอยู่เฉยๆนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็อยากเห็นเป็นเช่นนั้น นะฮะว่าส่วนอื่นที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่อย่าให้เกิดเป็นปัญหา
นี่นะคะ ฝั่งของรัฐบาลเองเนี่ยเขาก็อยากจะให้เป็นภาพสะท้อนที่ดีนะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV เพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ